โอ้เป็นตาอยู่แรงครับพี่น้องพามาเบิ่งมุมมองกว้างๆหลากหลายนะครับ เฮ็ดแล้วให้มีความสุขแล้วก็มีกินมีใช้มีอยากเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
รายได้ก็เริ่มสิเข้ามาแม่นบ่อ้าย
รายได้ก็มาเรื่อยๆอยู่
อืมได้ทีละเล็กละน้อยไปเนาะอ้ายเนาะ
ได้ทีละน้อยทีละน้อยไป
ครับผม
บอกง่ายๆก็คือรายได้เฮานี่มีทุกมื้อ
มีทุกมื้อ
ได้ทุกมื้อ
อืมบ่ได้เงินบ่ได้ขาดมือเลยสิครับอ้าย
แม่น
อืมครับผม
มื้อละร้อยมื้อละสองร้อยนี่บ่ได้ขาดดอก
ครับ ตัวนี้คืออีกโซนหนึ่งแม่นบ่ครับอ้าย
แม่น โซนนี่ก็โซนรอบฝั่งสาทางทิศ
อืม
ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
นี่ก็แหนแดงเพาะไว้
เลี้ยงไว้ถ้าให้ปลาจั่งซี้บ่ครับอ้าย
แต่ทำพันธุ์ เอาไว้แต่เห็ดพันธุ์มัน
เฮ็ดอืม
เออเห็ดแนวมัน
อู้ข่าอ้ายคืองามแท้ครับอ้าย
ค่านี่ก็
เป็นพันธุ์หยัง
ได้ซับขับขายตลอดที่ค่าก็ได้
บ่ครับขายจั่งใดครับอ้ายข่า
แม่น เฮากับมัดขาย หาหัวสิบ
อืม ห้าหัวสิบ
ไปส่งแม่ค้า
ครับ
คือเฮาก็มัดเฮาสับนอไปซะแล้วเฮาก็มัดเป็นสิบ้หัว
โอ ครับ เรามัดไว้ให้มันเป็นระเบียบเนาะครับแนวนี้เนาะ
แม่นธรรมดามันก็เฮาไปขายส่งโดยที่บ่มัดก็เฮาก็ขายส่งหัวละบาท
ครับหัวละบาท
แม่น
โอ้อ้าวอ้ายครับ เฮ็ดจั่งเฮ็ดมาตั้งแต่มื้อเริ่มมือลงมือเฮ็ดนะครับจนฮอดมื้อนี้เป็นจั่งใดครับเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ในความรู้สึกตอนนี้ครับ
ก็ความรู้สึกอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮามีความสุข
ครับ
ความสุขดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาก็มีรายได้เข้ามา
อืม
มีอยู่มีกิน
ครับ
เฮามีอันใดเฮาก็กินอันนั้นล่ะที่เฮาเฮ็ดไป
ครับ
ก็ถือว่ามันก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งด้านหนึ่ง
ครับผม
อืม ก็ความสุขที่ว่าคือก็คือเฮาเห็นนั่นล่ะคือเฮาเห็นว่าเฮาปลูกอิหยังไปจังซี่เฮาเห็นมันงามเฮาก็มีความสุข
ครับ
เออจังบักทุเรียนจังซี่คันเฮาปลูกได้เฮาก็ดีใจแม่นบ่เฮาก็มีความสุข
อืม ครับ
แต่ว่าคันได้ผลผลิตขึ้นมาอีกแฮ่งมีความสุขหลาย
โอ
เออ้
นี่ก็ท่วมหัวแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
โอ้
เฮาเฮ็ดไปโลดครับเฮ็ดไปเลยเว้าเรื่องว่าเฮ็ดเกษตรนี่
ดีแรงครับ ครับ
เฮาเฮ็ดไว้เฮาได้กิน บ่ว่าสิเฮาสิปลูกอิหยังล่ะ
อืม ดีกว่าปล่อยให้พื้นที่มันว่างเนาะอ้ายเนาะ
บ่ แม่นบ่จำเป็นที่ไปเฮ็ดทีละหลายดอกเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไป
ครับ
จังเกษตรสุดใจนี่ก็เฮ็ดผู้เดียวล่ะค่อยๆเฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยไปปลูกทีละอย่างสองอย่างไป
โอ
เฮาปลูก้ซุมื้อ กันปลูกซุมื้อปลูกจากมื้อหนึ่งจังปลูกกล้วยจังซี่มื้อละหน่อฮอดปลูกห้ามื้อเฮาก็ได้ห้าหน่อแล้วให้ห้าต้นแล้ว
ครับ อืม
เฮาก็ปลูกสับเปลี่ยนกันไปว่าเออมื้อนี้สิปลูกอันนี้ มื้อนึงก็สิปลูกอันนึงไปเฮาก็ได้หลายๆอย่างเข้ามาใส่กัน
ครับ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพามาเบิ่งสวนผสมผสานนะครับพี่น้องแบบงามๆนะครับเพิ่นเฮ็ดในพื้นที่นะครับ อ่า บ่หลายนะครับแต่ว่าการดูแลนี่ทั่วถึงนะครับมีทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นบักพริกบักเขือของอยู่ของกินนะครับที่สำคัญมีฮอดทุเรียนนะครับพี่น้อง อ่าที่เป็นไปเป็นมาจังไดนะครับเดี๋ยวบ่าวฉลามจะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งแล้วก็ไปทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่น อ้ายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับอ้าย
อันผมนี่กะเกษตรสุดใจศรีดัดเล่า
ครับผม
บ้านกะอยู่บ้านหนองบัวห้าวตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนี่ครับพี่น้อง
อืม ครับโอ้อ้ายคือเฮ็ดดีเลยครับเป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับอยู่นี่
พื้นที่กะประมาณไร่กว่าๆ
ไร่ก็กลัว
ครับผม
อืม
กะบ่หลายดอกพื้นที่ก็ได้แต่ว่าเฮาก็มาปรับเปลี่ยนปลูกเป็นหลายอย่างเอา
ครับ
มีเป็นพืชผสมผสาน
อืม ครับ
หลายอันหลายอย่าง
โอ้เฮ็ดดีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เฮ็ดมาได้โดนปานใดแล้วครับอ้าย
ก็เฮ็ดมาได้ประมาณ สองสาม ปีแล้วล่ะครับผม
สองสามปี
ครับ
โอ
ก็
้
เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่แม่นเฮ็ดทีเดียว
ครับ ครับค่อยๆเฮ็ดมาแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ของอยู่ของกินบ่อึดเลยเนาะอ้ายเนาะเบิ่งติล่ะผักขาเพิ่นพี่น้อง
หลาย มีหลายอันหลายอย่าง
โอ้ยอดมีแต่งามๆเลยครับพี่น้อง โอ้ได้เก็บกินเก็บขายแล้วบ่ครับอ้ายนี่
เก็บขายซุมื้อผักขา
โอ้แม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ปลูกเป็น
เก็บขายซุมื้อ
โซนทั้งรั้วติด
เออริมรั้วมีหลายอย่างมีลิ้นฟ้ามีกล้วย
อืมติดขอบ ชิดแดนนะครับ โอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง อ้ายครับก่อนจะมาถึงจุดนี้นี่ มันเป็นพื้นที่แบบใดครับอ้าย
มันก็
ตั้งแต่เท้าความหลังไปเนี่ยจักหน่อยนะครับ
ที่แรกก็เป็นพื้นที่ก็เป็นนาธรรมดานี่แหละ
เป็นไร่นาเฮา
แม่นเป็นที่เป็นพื้นที่ไร่นาแต่ละก็เอารถมาขุด
ครับ
เป็นสาเป็นบ่อแล้วเอาดินขึ้นมา แล้วก็มาปลูก
อืม
กันเฮาบ่ขุดขึ้นมามันก็ปลูกบ่ได้เพราะมันเป็นที่นา
โอ
ธรรมดาเฮาก็ต้องเอาดินขึ้นมาซะก่อน
้ เฮาต้องคูนเนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเฮาต้องคูนซะก่อน
โอ้เห็นปลูกทุเรียนนำปลูกจักต้นครับอ้ายทุเรียนนี่
ทุเรียนนี่ก็ประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบต้นนี่แหละ
ยี่สิบกว่าต้นเลย ป๊าดเบิ่งดิครับ เฮาปลูกที่ปลูกห่างกันส่ำใดครับนี่ยี่สิบกว่าต้นนี่
ก็ปลูกก็แบบเอาแนวพื้นที่มันหน่อยเนาะก็ปลูกแบบตามพื้นที่แหละก็ก็ความ ยาวความกว้างนี่ก็ประมาณสี่เมตรนี่แหละ
ครับ
ความกว้างความห่างก็ได้
อืมโอ้แตกยอดดีเนาะอ้ายเนาะปลูกยากบ่ครับอ้ายเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
อืม ก็บ่ โอ้ สุดยอดเลยเว้าเรื่องหมกทุเรียนนี่
โอ
กั้นผู้ใดสิปลูกหมกทุเรียนนี่คันบ่รักษาดีๆกับเฮาบ่มีความรู้แหน่จักหน่อยนี่เล่นเลยเลยว่าบ่รอด ตายหมดล่ะ
อืม ครับ
เฮาต้องใส่เทคนิคหรือว่าใส่วิชาของเฮานำแหน่
ครับ
แล้วก็เรียนรู้นำในช่อง YouTube หลายๆเอามาผสมผสานกัน
อ๋อ เฮาปลูกถิ่มปลูกทุ่มนี่สิบ่ได้เห็นต้นใหญ่จั่งซี้เด้เนาะอ้ายเนาะ
บ่
บัดเรารองพื้นรองหยังบ่ครับ
บ่
ขั้นตอนการปลูกนี่
การปลูกนี่ห้องพื้นบ่ได้คันห้องพื้นนี่บ่มีเหลือตาย
โอ้เราต้องเฮ็ดให้เขาติดก่อนจั่งบำรุงเอาจั่งซี้บ่ครับอ้าย
เฮาต้อง แม่นเฮาต้องปลูกให้เขาติดซะก่อนเฮาก็จั่งมาบำรุงเอาทีหลัง
โอ้เบิ่งติครับต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณจักปีแล้วครับอ้าย
สี่ปีสิเข้าห้าปีแล้ว
โอ้เริ่มสิได้ผลผลิตแล้วครับ
ออกดอกแล้ว
โอ
เพราะว่าปีนี้ออกดอกแล้วแต่ว่าถึงบ่ทันเอา
้ ครับ
เอาผลผลิตมันแต่เอาปีหน้าเนี่ยสิลองมึงอยู่
ครับ โอ้งามแรงครับ
ครับผม
ได้ความรู้มาจากไสครับอ้ายมาเฮ็ดเกษตรนี่อ้าย
อันนี้ก็ บ่ได้ความรู้มาจากไสดอกก็เรียนรู้นำช่อง YouTube นำเพิ่นละผู้เพิ่นไปไทยแล้วก็เบิ่งนำช่องของฉลามแหน่ของเบานิ้วแหน่ไปจั่งซั้นล่ะ
อืม ครับ โอ
เล้ยก็มาเฮาก็มาศึกษาเอาว่า
ก็มาปรับใช้แม่นบ่ครับอ้าย
มาปรับใส่กันว่าเฮาปลูกจั่งใดเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิรอด ก็เฮ็ดไปล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ตายไปหลายคือกัน
โอ้ตายมีการสูญเสียนำคือกันแม่นบ่ครับอ้าย
โอ้ยปลูกที่แรกตายหมดล่ะบ่เหลือ
อืมครับผม
ปลูกตั้งว่าสองเทื่อสามเทื่อพุ่นล่ะจั่งได้
ครับ โอ้แต่ถือว่าเก่งนะครับพี่น้องนี่บัดนี้เห็นนี่มีกล้วยหลายมันมีกล้วยจักสายพันธุ์ครับอยู่นี่ครับอ้าย
กล้วยมีอยู่สองสามสายพันธุ์นี่แหละ
ครับ
ก็มีกล้วยหอมทองกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า
อืม
และกล้วยเล็บมือนาง
ครับ
นี่แหละ หลักๆมันก็กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าหลาย
อืม
กล้วยน้ำว้า
เราปลูกน้ำว้านี่หลายๆคนมันมีปัญหาตายพ่ายนี่เรามีวิธีแก้บ่ครับ
มีคือกันครับมีคือกัน
มีคือกัน
อยู่ในสวนเกษตรทุใจนี่ก็มีคือกันตายคือกัน
เรามีวิธีแก้จั่งใดครับอ้าย
ก็มีวิธีแก้ก็ก่อนเฮาสิปลูกก็คือเอาขี้เถ้ารองพื้นก่อน
ขี้เถ้า
แม่น
ขี้เถ้าไฟนี่บ่ครับ
แม่นขี้เถ้าเฮาดังฟืนดังไฟนี่แหละเฮาก่อนสิปลูกนี่เฮาเอาขี้เถ้ามารองพื้นซะก่อน
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็คือก็กันได้อยู่
ครับ
ระยะหนึ่งอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอก
ครับผม
แม่น
โอ้ แต่ก็หมายถึงว่าเราก็ดีกว่าบ่เฮ็ด
แม่นดีก็เฮาบ่เฮ็ด
โอ้เบิ่งติครับของกินของอยากบ่อึดเนาะครับเนาะ นี่กล้วยนี่ครับเบิ่งพี่เด้อพี่น้องมีตัวงาม
ครับผม อันนี้ก็กล้วยกล้วยเตี้ย
กล้วยเตี้ย
ต้นนี้นี่กล้วยเตี้ยพันธุ์พระเทพ
ครับ
ต้นนี้
โอ้งามแฮงครับพี่น้อง มีสระลูกหนึ่งบ่ครับอ้าย
สระก็ลูกสระที่ใส่น้ำก็คือมีหน่วยหนึ่งแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาปลานิ่นอีกก็บ่อหนึ่ง
ครับ โอ้มีเลี้ยงปลานำบ่ครับ
สำหรับนี่ก็ต้นผักกระเดาสะเดา นอกฤดูเพิ่นว่า
โอ้ทวายบ่ครับอ้าย
แม่นแล้วก็ทางใต้นี่ก็เอาต้นบักพริกไทยมาปลูกใส่
ต้นพริกไทย
แม่นก็อาศัยว่ามันสิเลื่อยขึ้นไปเฮาจังบ่ได้เฮ็ดข้างให้มันนะ
อื ม ประหยัดทุนไปอีกเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม
มันอยู่นี่อ้ายใช้เป็นระบบน้ำช่วงหน้าแล้งนี่เราใช้เป็นจั่งใดครับอ้าย
ก็ใส่เป็นเครื่องคูโบต้านี่แหละลากเอา
อ๋อบ่มีไฟฟ้าบ่ครับอยู่นี่
บ่ไฟฟ้าก็บ่มี
อ๋อ
ใส่ระบบน้ำก็เอานี่แหละเอารถคูโบต้าเฮานี่แหละก็ลากเอาปั๊ม
ครับ อืม
ลากขึ้นหดเอาก็ใส่สปริงเกอร์หรือว่าใส่สายยางเฮานี่แหละ
ครับ
ตะกี้ก็เกษตรสุดใจก็ใส่สายยางละหด
ลากสายหดแม่นบ่ครับ
ลากสายยางเอาบัดนี้มันบ่ไหว
ครับ
ก็เลยมาปรับเปลี่ยนเอาเป็น หัว สปริงเกอร์มาใส่แน่แล้วก็สายท่อ พี อี แล้วก็มีระบบน้ำหยดน้ำแน่ หัวใส่หัวมินิสปริงเกอร์แน่ไปจังซั่นล่ะครับผม
ครับ อืม
ก็พอได้เบาบางความหนักเข้าลงไปนำ
เรา ก็ปรับเปลี่ยนไปเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ อยู่นี่มีตั้งแต่พืชไม้ ล้มลุกคลุกคลานใต้ดินใต้หยังก็มีเบิดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
มีทุกอย่างทุกแนวอีหลีครับพี่น้อง
ก็มีหลายหลายอย่างบัก
พืชหัวพืชยืนต้นนะครับ หลากหลาย
บักนาวนี่ก็ดกคักบักนาว
โอ้ น่าคือดกแท้อ้าย
<laughs> บักนาวนี่
อุ้ยเบิ่งดีครับพี่น้องครับ คือมาคักมาแหน่แฮงแต่ครับพี่น้อง
บักนาวนี่ก็มีหลายต้นอยู่
พันธุ์หยังล่ะครับอ้ายนี่
อันนี้แป้นพิจิตร
แผ่นพิจิตร
แม่น
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้อง
ตัวนี้พันแป้นพิจิตร
เป็นหน่วยทั้งปีเลยบ่ครับอ้ายนี่
เป็นหน่วยตลอดปีกินตลอดปีต้นเดียวนี่ก็กินบ่หมด
โอ้ตัวเดียวกินบ่เบิดเลยจนได้แจกได้แถมไปเนาะครับเนาะอ้ายเนาะแบ่งปัน
<laughs> จนได้แจกพี่แจกน้อง
อืม โอ้กิจกรรมเฮ็ดหลากหลายเนาะอ้ายเนาะ
อ่า
มันอยู่ในพื้นที่นี่เฮาเฮ็ดจักคนครับอ้าย
ก็เฮ็ดผู้เดียวแหละซ้ำเฮ็ดผู้เดียวแหละ
สำเฮ็ดผู้เดียวเลย
แม่บ้านก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานของเพิ่น
อืม
สำหรับช่วงแถวๆนี้ก็เป็นโรงเพาะชำก็มีหลายอันหลายอย่างก็มีเบียร์บักฮุง
ครับ
แล้วก็ บักนาวบักส้มโอ
ครับ
แล้วก็พริกไทย ที่เพาะไว้แถแต่ไปขยายต่อไป
อืม ครับ
ก็มีบักม่วงก็มี
ครับ
สีดา
มันก็เป็นการเรียนรู้ในจุดนี้เฮาคือกันเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม
โอ้ ดีแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ มีฮอดเปนอน
<laughs> อันนี้ไว้ถ้าพักผ่อนยามเว้น
ไว้ พักผ่อน
เวลาเราเฮ็ดงานมา
ครับ
มีเมีย
ครับ
อันนี้ก็เป็นผักขาที่เราเพาะชำไว้แต่ไปขยายต่อ
โอ้เฮ็ดเองนำบ่ครับอ้ายนี่
ครับผม
โอ้เฮ็ดขายนำบ่ครับหรือว่าเราเฮ็ดขยายปลูกเอง
อันนี้ก็บ่ได้ขายดอกเฮ็ดไว้ถ้าเพื่อขยายของเจ้าของแหละครับผมคันมีผู้สั่งก็จังจังเฮ็ดให้เพิ่น
อืม ครับ ขยายปลูกเองเนาะครับเนาะ
แม่น
อุ้ย
สำหรับบ่อนี่ก็เป็นบ่อปลาบ่อปลานิล
ครับ เป็นบ่อปลาเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับเป็นบ่อปลาบ่อปลานิล
ปลากินพืชเลยบ่ครับที่นี่ โอ้ มีฮอดกบบ่ครับนี่
อืม กบกับปล่อยปล่อยสู่แนว
อืม
มีกบมีบักหอย
ครับ
แล้วก็มีปลาดุกก็มี
ห่วย
ปลาดุกปลานิล
หลากหลายอีหลีตัวนี้
แต่ว่าปลาดุกเอามาปล่อยไหมล่ะหัวก็ปล่อยปลาดุก
ครับ เฮาก็ล้อมไว้เนาะครับอ้ายเนาะ
ครับกันบ่ล้อมไว้เดี๋ยวเข้ากับกันงูกันหยังลงไป
โอ้ ครับ
อืม
โอ้ เป็นตาอยู่แต่เช้าแฮงครับพี่น้องบรรยากาศก็ดีแฮงนะครับ
เออ
บักพริกบักเขือ ของกินของใช้ของอยากของกิน
บักพริกบักเขือ
หลากหลายแฮง
<laughs>
เบิ่งดีครับบักพริกพื้นบ้านเฮาบ่ครับนี่อ้าย
แม่น
โอ้ ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับอ้ายเนาะ
เออ อันนี้ก็ของฝากจากน้องฉลามมาให้งวดก้อนละเนี่ย
เอ้าบ่ครับ
งาน
โอ้ผักกูด
นี่แหละของฝากปลูกไว้กันเลยได้ซ้ำนี่แหละสีกาสีขยายเอาไว้อยู่ผมว่าเดี๋ยวล่อล่อนี่กัน
ครับ โอ้ลองเอาไปกินแล้วบ่ครับอ้ายยอดมันคืองามแท้อัวดีแท้ครับอ้าย
เอองามอยู่
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้องครับ
เออ
ดีแฮง นะครับ
ส่วนส่วนทางนี้ก็ เป็นทางผู้แท้
ทางกันแท้ โอ้กันแท้เฮาก็บ่ให้ว่างเลยจังครับอ้าย
เออทางนี้ก็เป็นบักฮุ้ง
โอ
โซนนี้ก็เป็นบักฮุ้งมีบักฮุ้งบักพริก
้ มีทุกอย่างอีหลีครับโอ้ข้าวก็งาม
โซนนี้ทางนี้ก็เป็นปลาเข่า
ครับ โอ้
นี่ก็
บักฮุ่งก็ดกคักเนาะอ้ายเนาะ
บักฮุ้งนี่ก็เก็บไปแล้วสองรุ่นสามรุ่นแล้วที่เก็บขาย
โอ้ มันคือโพดแฮงแท้ครับอ้าย เป็นจนยอดบ่มีเลยบางทีครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ยอดหาย
ยอดหายก็มี
นะครับโอ้เบิ่ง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 ครับพี่น้องนี่ โอ้ บ่เฮาบ่หาไม้ค้ำไว้บ่ครับอ้ายมันสิบ่ล้มบ่นี่
อันนี้สิสิหามาค้ำอยู่เพราะว่าหันฝนตกดูนี่อาจมันหนักหน่วยนี่อาจมันสิโคนลงไปได้แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันโคนหรอกแต่ก็สิหามาค้ำไว้อยู่
อืม ครับ นี่ครับใต้ใต้
คันเฮาค้ำบ่ทันก็สินั่น
ใต้บักฮุ่งก็จะมีบักพริก
บักพริก
นะครับ โอ้เบิ่งดีครับนี่งาหน่อยๆเพิ่นนี่
<laughs>
ขนาดแหนงมาเลยครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งดีละป๊าดเบิ่งดีละ คักอีหลีครับบรรยากาศก็เป็นตาอยู่แข้งเขาก็งามนะครับ
ครับผม
โอ้เฮ็ดจังได๋คือเขางามแท้ครับอ้ายเฮาตัดนำบ่ครับอ้าย
ตัดอันนี้ก็ตัด
โอ้ตัดนำ
แมน
กำลังตั้งท้องนะครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ้เป็นตาอยู่แฮงครับพี่น้อง นี่แหละครับการ อยู่แบบ บ้านๆเฮานะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่แบบ ให้มีความสุขเนาะแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผม
อืมนี่ครับ
แถวแถวโซนนี้ก็มีหลายหลายอย่างก็มีบักม่วงก็มี
ครับ ครับ
กลีนฟ้าอันนี้เอียงล่ะเขาเอิ้นสละบ่
สละครับ
งานสละ
อืม
ใต้บักลีนฟ้าเขาก็เอา บักพริกไทยลงไปใส่
พริกไทย พริกไทยก็มีครับชะพู นะครับผักอีเลือด บ้านเฮานะครับที่เอิ้น
ครับผม
โอ้ใบกะเพรากะเพราก็มีเบิดเลย
ครับผม ช่วงตอนนี้ก็กำลังปลูกไม้ ก็มีบักพริกมีบักม่วงมีสีดา
ครับ
มีไม้ป่าน้ำแหน่เล็กน้อย
โอ้ เอาเหี่ยเอาแห้งอยู่ไสครับอ้ายมาเฮ็ดคือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วเฮาก็บ่ได้เฮ็ด
<laughs>
แบบว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเป็นหมดมื้อหมดเว้นน่ะเฮาก็คอยเฮ็ดไปมื้อใดนั่นเฮาก็เฮ็ด
ครับ โอ้ผักขาเพิ่นแหม
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ยอดงามแฮงครับพี่น้อง
ผักขานี่เฮาได้ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีเลยแหละ
ครับ
ผักขานี่คือเฮาได้เก็บขายตลอดเลย
เก็บขายตลอด
แม่น
เลยแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผม
โอ้นี่มะเขือพวงก็มีครับพี่น้องครับ
เรือพ่วงนี่ก็พอได้กิวได้กิน
ครับใส่ออมนั่นออมนี่เนาะอ้ายเนาะ
<laughs>
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ เฮ็ดดีแฮงโอ้เบิ่ง บักนาว
อันนี้ก็บัก
ดกแฮง
บักนาวไรเม็ด
ครับ
มื้อนี้พันมื้อนี้พันไรเม็ด นาวพันไรเม็ด
ห้วยทุเรียนปลูกนำคันแท่นาก็ได้จั่งซี้บ่ครับอ้าย
อันนี้ ก็เอามาปลูกคือกันน่ะ แต่ว่าหึงตายไปหลายทีหลายเทียแล้วดินี่
เฮามาสามบ่ครับ
ต้นนี่ อันต้นนี้นี่สามเทียที่สองนี่นี่ต้นนี้ที่ที่ปลูกง่ามมากนี่คือเทียที่สอง
ครับ
เป็นเทีย เทียที่สามว่าเป็นเทียที่สอง
อื
สองเทียนี่คือตายไปหมดแล้ว
ม ครับ โอ้เบิ่งดีครับพี่น้องดีแฮงโอ้เฮาตอนขายตอนขยายพันธุ์นำบ่ครับอ้าย
แม่นอันนี้ก็คือตอนไว้ถ้า
กิ่งจักบาทครับถ้าขายให้พี่น้องเฮานี่
ถ้าขายนำพี่น้องเฮาก็กิ่งละยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
แม่น
โอ้
มีพี่น้องมาสั่ง
จักมื้อครับมันออกหากนี่
ก็สิอยู่ประมาณว่ายี่สิบมื้อ
ยี่สิบมื้อ
อันนี้ก็หัวก็เฮ็ดได้ประมาณบ่ถึงอาทิตย์อะบ่ทันถึงอาทิตย์
โอ
ที่ต้อนตอนไว้
อีกยี่สิบกว่าวันนะครับป้าดนี่ยังนี่คือมากรกรกแน่นะครับไอ้
<laughs> บักพริก
โอ้บักพริก
เพราะว่าบักพริกมันเกิด บ่ได้ปลูกดอกตัวนี้มันเกิดเกิดของมันเอง
เกิดเกิดเอง
เพราะว่ามันมีพันธุ์ต้นเก่ามันอยู่อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยนั่น
โอ้พริกหลากหลายแห่ง
ก็เลยเอาไว้
บักพริกเบิ่งครับพี่น้อง พันธุ์ดั้งเดิมนะครับไอ้เนาะนี่
ครับผม
โอ้ย ตอนสอนแห้งเด้อครับพี่น้องเด้อ หลากหลายอีหลีครับพี่น้อง เป็นพื้นที่เฮาเฮ็ดตามร่อง อ่าคันแท่ไปเลยยาวไปเลยแม่นบ่ครับนี่
ครับผม
อืมบ่ให้เกิด ความ
แต่ว่าโซนทางนี้มัน
สูญเสียซื่อๆเนาะครับอ้ายเนาะ
โซนทางนี้มันอยากดินอื่นแน่จักหน่อยคือต้นบักฮุ่งเฮานี่ก็คือตายไปเพราะว่ามันฝนตกดูมันอื่นมันก็ตายส่วน
อืม
ส่วนทางนี้ก็แม่นป่าผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้วนี่ก็คือเฮาปลูกมาได้ผลผลิตหลายเทื่อแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้มันก็ มันอยากแก่แล้ว แต่ว่าก็ได้ผลผลิตอยู่เฮาเก็บแต่ละเช้านี่ก็ได้อยู่เช้าละร้อยอยู่
ครับ อืม ครับ
ผักบุ้งแก้ว
ก็คือปลูกเป็นธรรมชาติไปเลย
แม่นคือปลูกเป็นธรรมชาติไปเลย
โอ้ทอเมนใหญ่เฮาก็สิวางมานำตามร่องคันอันนี้ไปเลยเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม
โอ้
เฮาก็วางมา
ครับ
จังซี่แหละบัดนั้นเฮาก็จังเอาแยกออก
อื
ใส่
ม
ส่วน ส่วนคู่ทางนี้เฮาก็เอาบักฮุ่งหรือเปียบักฮุ่งกับบักพริกมาลง
ครับ ให้มีซุอย่างซุแนวอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
ไว้ เพราะว่าเกิดห้าเทียทางพุ่นมันหมดอายุไปแล้วเฮาก็อาศัยเอาหมู่นี้มาทดแทนไว้
โอ้ตัวนี้จะเป็นรุ่น เป็นรุ่นๆไปเลยแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผม
โอ้
ส่วนโทนท่านี้ก็เป็นป่าบักพริกเก่า เพราะว่าช่วงนี้มันเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้เพราะว่ามันมันมันเป็นมันอื่น
มันอื่นอืม
มันเป็นโพนที่ต่ำ
ครับ
แล้วมันเป็นโพนที่ต่ำมันก็เฮาปลูกอิหยังก็บ่ได้ผลผลิตดอก
ครับผม
เพราะว่าอีกจักหน่อย คือว่า อีกจักเดือนหนึงพุ่นล่ะจังเฮาจังสิมาปรับปรุง
แต่เราก็ยังเก็บ
จังสิ
ผลผลิตได้อยู่เนาะอ้ายเนาะ
ได้อยู่ คือบักพริกเฮาก็มีหน่วยอยู่ก็พอได้เก็บได้เก็บกินอยู่
มีหน่วยมีหยังออกคือเก่านะครับพี่น้อง อืมโอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้องมันก็มีหม้องได้ผลหม้องบ่ได้ผลเนาะครับเนาะ
แม่นเพราะว่า
แล้วแต่สภาพ
ช่วงนี้มัน ว่าสิเอาดินขึ้นมาใส่อีกอยู่ปีหน้านี่แหละ
อืม
จังสีนั่น
ครับผม
ส่วนทั้งโพ้นนี่ก็ ก็มี กล้วยมีข่ามี หลายอันอยู่
โอ้
มีพริกไทยก็มี
ครับ
พริกไทยเอามาปลูกใส่ ต้นผักกระเดาเลย
อืมโอ้หลากหลายอีหลีครับพี่น้อง
พริกไทยต้นนี้ก็ได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
ผลผลิตแล้วได้เก็บกินเก็บขายแน่แล้ว
โอ้ ครับ
ส่วนส่วนทางนี้ก็เป็นหลัวคือเก่าผักขา
อืม
คือเก่า
บันข่าเราเป็นข่าพันธุ์หยังล่ะครับอ้าย
เป็นข่าแดงบ้านเฮานี่แหละ
ข่าแดงบ้านเรา
แม่นข่าแดงบ้านเฮา
อืม สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เฮ็ดดีแฮง นะครับหน่อไม้หน่อตอกบ่อึดกินอึดอยาก
ตรงนี้ก็มีปลากล้วย มีปลาไผ่
เออสมอกสมุนพอกสมุนไพรเนาะอ้ายเนาะ
นี่ก็เป็นผักหวาน
ผักหวานก็มี
ผักหวานปลา
โอ้ โอ้เลี้ยงครอบครัวได้เลยเนาะอ้ายเนาะช่วง
ผักหวานปลาที่เอามาปลูกรุ่นแรก
มดแดงออกนี่ก็มีของเจ้าของแล้ว
<laughs> ก็พอได้เก็บกินล่ะผักหวานก็ได้เออ
โอ้ ครับผม
มันกับแนวผลผลิตมันก็เฮาก็บ่บ่ทันมีหลาย
อืม ครับ
แต่ว่าสำหรับกล้วยนี่คือได้ขายตลอด
กล้วยนี่ได้ตลอดเลยแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผมกล้วยนี่เฮาได้ขายตลอด ส่วนกอไผ่
ดีแฮง
ไผ่นี่ก็พอได้กิน
ครับ
กับเอาไว้แต่กิน
เป็นไผ่หยังครับอ้ายตัวนี้
อันนี้ไผ่กิมซุ่ง
กิมซุ่ม
ไผ่กิมซุ่งมีอยู่สองกอแล้วก็ไม้ไผ่ไผ่เลี้ยง
ครับ
อันนั้นเฮาก็เอาปลูกไว้เพื่อใส่ลำมัน
ใส่ลำ
อ๋อ
กินนอก็ได้
กินนอกก็ได้แต่ส่วนมากเฮาสิเอาไว้แต่ใส่ลำมันคือช่วงไหนเฮาก็เอามาค้ำกุกล้วย
ครับ
เฮาก็ต้องได้ใส่น้ำมัน
อ
ไม่ครับผม
ืมครับ โอ้มีหลากหลายครับมันสาคูก็มีนะครับพี่น้อง
มีมันสาคูก็มี
บ่อึดเลย
กันผู้ใดอยากได้ก็พี่น้องอยากได้ก็มาเอาไปปลูกเออ
ครับติดต่อได้เนาะครับอ้ายเนาะ อ่า
แบ่งปันให้ไปปลูกได้
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งอีกฝั่งสาทั้งผุนนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับครับไป
โอ้เป็นตาอยู่แห้งครับพี่น้องพามาเบิ่งมุมมองกว้างๆหลากหลายนะครับ เฮ็ดแล้วให้มีความสุขแล้วก็มีกินมีใช้มีอยากเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
รายได้ก็เริ่มสิเข้ามาแม่นบ่อ้าย
รายได้ก็มาเรื่อยๆอยู่
อืมได้ทีละเล็กละน้อยไปเนาะอ้ายเนาะ
ได้ทีละน้อยละน้อยไป
ครับผม
บอกง่ายๆก็คือรายได้เฮานี่มีทุกมื้อ
มีทุกมื้อ
ได้ทุกมื้อ
อืมบ่ได้เงินบ่ได้ขาดมื้อเลยสิครับอ้าย
แม่น
อืมครับผม
มื้อละร้อยมื้อละสองร้อยนี่บ่ได้ขาดดอก
ครับ โอ้ดีแฮงครับพี่น้อง ตัวนี้คืออีกโซนหนึ่งแม่นบ่ครับอ้าย
แม่น โซนนี้ก็โซนกรอบฟังสาทางทิศ
อืม
ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
นี่ก็แหนแดงเพาะไว้
เลี้ยงไว้ถ้าให้ปลาจังซี่บ่ครับอ้าย
แต่ทำพันธุ์ เอาไว้แต่เห็ดพันธุ์มัน
เฮ็ดอืม
เออเห็ดแนวมัน
โอ้ข่าอ้ายคืองามแท้ครับอ้าย
ค่านี่ก็
เป็นพันธุ์หยัง
ได้ซับครับขายตลอดที่ค่าก็ได้
บ่ครับขายจั่งใดครับอ้ายข่า
แม่น เฮากับมัดขาย หาหัวสิบ
อืม ห้าหัวสิบ
ไปส่งแม่ค้า
ครับ
คือเฮาก็มัดเฮาสับนอไปซะแล้วเฮาก็มัดเป็นสิบ้หัว
โอ ครับ เฮามัดไว้ให้มันเป็นระเบียบเนาะครับแนวนี้เนาะ
แม่นธรรมดามันก็เฮาไปขายส่งโดยที่บ่มัดก็เฮาก็ขายส่งหัวละบาท
ครับหัวละบาท
แม่น
เอาต้นกล้วยคือสับจังซี่ครับอ้าย
ก็คือเฮาตัดดอกแล้วเฮาต้องสับเพื่อว่าอันนี้เฮาก็สิเป็นฝุ่นให้มันอีกต่างหาก
อืมให้เขา
เป็นไอ้ฝุ่นไป รอเลี้ยงลูกมันต่อไป
ครับ เพื่อการย่อยสลายที่เร็วขึ้นเนาะครับเนาะ
แม่น เออ
โอ้ ปกติเขาสิตัดแต่ต้นแล้วก็เอาแต่เครือมันไป
แม่น
ตอนนี้เขาสับย่ำเพื่อให้เขาย่อยสลายเร็ว
หาลางคนมา หาลางคนมาง่ายเขาเฮ็ดจังซั่น
อ๋อโอ้ตอนเบิดทุกอย่างตัวครับนี่
อันนี้ก็ส้มโอ
ส้มโอเขาก็ตอนเพื่อขยายพันธุ์เองบ่ครับไอ้
ส้มโอส้มที่ แม่นแม่นก็สิขยายพันธุ์ต่อไปอีกซะก่อนื
อ ม
เพราะว่ามันมีโครงการทางหน้าอีกอยู่
ครับ
อันนี้ก็ ต้นนี้ยังล่ะเขาเอิ้น
มังคุดบ่ครับ
แมนแมนแมนนี่มังคุด
โอ้ ปลูกซุอย่างอีหลีครับพี่น้อง บักพริกบักเขือบ่อึดกินอึดอยาก
อันนี้ก็ต้น ผักหวานใหญ่ผักหวานใหญ่ก็ลองตอนนี่จักสิตอนเป็นหรือว่าเป็นเนาะเพราะว่าลองมึง
ครับ ครับ
ลองมึงว่ามันสิเป็นบ่
อืมเราก็ต้องทดลองเนาะครับเนาะ
มันสิติดบ่ แม่นต้องทดลองมึง
เอาเจ้าของเป็นอาจารย์เลยนะครับทดลองผิดลองถูก
เออเพราะว่าเพราะว่าเขาเคยตอนเขาก็เขาว่าเขาตอนได้
ครับผม
ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ สวนอ้ายเลาเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแรง บัดนี้เราปลูกกล้วยนี่มาหลายปีมันเป็นหยังคือบ่ขึ้นโคนครับอ้าย มีวิธีบ่
เฮาก็คอยแต่งเงามันออกไปเรื่อยๆนำ
อืม เราแต่งเอาบ่ครับอ้าย
แม่นเฮาแต่งเอาคือมันใดมันเกิดที่กันไปเฮาก็ต้องสับออกตัดออก
ครับ พู้นครับพี่น้องมีฮอดอ้อยกินนะครับ
สับ ตัดออก อันนี้ก็เป็นอ้อยอ้อยสุพรรณบุรี
ครับ อ้อยคั้นน้ำเลย
อ้อยคั้นน้ำ
โอ้ ลำยาวต้นใหญ่สูงดีแท้ครับอ้าย
ปลูกไว้แต่พี่ให้น้องมาขอไปกิน
โอ้
นั่นละ
ครับ
เออ
ใครก็ให้พื้นที่มันว่างเนาะอ้ายเนาะ
พูด แมนให้ก็ให้พื้นที่มันว่างเปล่า
อ่า โอ้ งามแรงครับพี่น้อง
ส่วนโซนทั้งนี้ก็บักทุเรียน
ครับ
ก็มีทุเรียนมีกล้วย
โอ้
ครับผม
ตรงกลางร่องกลางก็มีพริกเนาะครับเนาะ
มีพริกอีก
โอ้ เฮ็ดดีแรงครับพี่น้อง อ้าว อ้ายครับ เฮ็ดจั่ง เฮ็ดมาตั้งแต่มื้อเริ่มมือลงมือเฮ็ดนะครับ จนฮอดมื้อนี้เป็นจั่งใดครับเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ในความรู้สึกตอนนี้ครับ
ก็ความรู้สึกอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮามีความสุข
ครับ
ความสุขดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาก็มีรายได้เข้ามา
อืม
มีอยู่มีกิน
ครับ
เฮามีอันใดเฮาก็กินอันนั้นล่ะที่เฮาเฮ็ดไปก็ถือว่ามันก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งด้านหนึ่ง
ครับ ครับผม
เออก็ความสุขที่ว่าคือก็คือเฮาเห็นนั่นล่ะคือเฮาเห็นว่าเฮาปลูกอีหยังไปจังซี่เฮาเห็นมันงามเฮาก็มีความสุข
ครับ
เออจังบักทุเรียนจังซี่คันเฮาปลูกได้เฮาก็ดีใจแม่นบ่เฮาก็มีความสุข
อืม ครับ
แต่ว่าคันได้ผลผลิตขึ้นมาอีกแฮ่งมีความสุขหลาย
โอ
เออ้
นี่ก็ท่วมหัวแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
โอ้
เฮาเฮ็ดไปโลดครับเฮ็ดไปเลยเว้าเรื่องว่าเฮ็ดเกษตรนี่
ดีแรงครับ ครับ
เฮาเฮ็ดไว้เฮาได้กินบ่ว่าสิเฮาสิปลูกอีหยังล่ะ
อืม ดีกว่าปล่อยให้พื้นที่มันว่างเนาะอ้ายเนาะ
บ่ แม่นบ่จำเป็นที่ไปเฮ็ดทีละหลายดอกเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไป
ครับ
จังเกษตรสุขใจนี่ก็เฮ็ดผู้เดียวล่ะค่อยๆเฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยไปปลูกทีละอย่างสองอย่างไป
โอ
เฮาปลูก้ซุมื้อกันปลูกซุมื้อปลูกจากมื้อหนึ่งจังปลูกกล้วยจังซี่มื้อละหน่อฮอดปลูกห้ามื้อเฮาก็ได้ห้าหน่อแล้วให้ห้าต้นแล้วเฮาก็ปลูกสับเปลี่ยนกันไปว่าเออมื้อนี้สิปลูกอันนี้มื้อนึงก็สิปลูกอันนึงไปเฮาก็ได้หลายๆอย่างเข้ามาใส่กัน
ครับ อืม ครับ บวกแต่ละมื้อเที่ยสิสิ้นปีไปก็เต็มสระเลยเนาะครับเนาะ
นั่นแหละก็คือความสุขของเฮา แม่น
จนบ่มีฮอดหม้องสิยัดลงแล้ว
ฮอดบ่มีหม่องสิฮอดบ่มีหม่องสิปลูก
ครับ
อีกจักหน่อยเฮาก็สิได้นั่งเบิ่งนอนเบิ่งละบัดนี้เออเพราะว่าเฮาปลูกไว้หมดแล้ว
ครับ ครับ
อันใดก็งามแล้วเฮาก็ได้ผลผลิตไปแล้วเฮาก็
อืม
ไปเฮาก็มีแต่เลาะเบิ่งเฮาก็มาทำความสะอาดให้มันแหน่เสียของเสียหญ้าไป
ครับ ครับ
มีความสุขไปอีกแบบนึง
โอ้ ฟังเว้านี่งานเราสิสบายไปหน้าติซั้นครับอ้าย
สำบาย
โอ
เฮาเฮ็ด้ เฮาเฮ็ดเกษตรนี่เฮาอย่าไปเฮ็ดให้มันยาก
ครับ
คือเฮาเฮ็ดให้มันง่าย
โอ้ครับ
คันเฮ็ดให้มันยากคือยากคันเฮาเฮ็ดให้มันง่ายคือง่าย
อืม
แล้วก็เฮาก็บ่ต้องไปจำเป็นว่าสิได้ไปลงทุนอิหยังมากมาย
ครับ
คือเฮาเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยไปมีหยังแหน่ก็เฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยไป เฮาสิไป
การเฮ็ดทีละเล็กละน้อยนี่มันหมายถึงว่าเราต้องเราก็มีการเรียนรู้ไปในหั้นนำ
แม่น
เราบ่ได้ใส่ตูมเดียว
บ่ได้ใส่ตุ่มเดียวคือเขาเจ้าผู้มีเงินเขาเจ้าผู้มีเงินเขาเจ้าก็เฮ็ดได้ล่ะคือผู้มีเงินเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบ
อื ม ครับ
มาตรฐานคือว่าเจ้าก็เฮ็ดคราวเดียวแล้ว
ครับ
ก็มันก็ดีอยู่สำหรับผู้เขาเจ้ามีเงิน
อืม ครับผม
เออมีเงินลงทุนแต่ว่าสำหรับพวกเขาที่บ่มีเงินลงทุนหรือว่ามีเงินน้อยจังซี่เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไป
ครับ
เดี๋ยวมันก็ได้หลายเอง
อา ครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นแบบแผนและตัวอย่าง อ้าว สุดท้ายมีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเราอีกแหน่ครับ
อัน มีข้อฝากกะ การเฮ็ดเกษตรนี่เฮาก็ เฮ็ดไปโลดพี่น้อง คือความขยันหมั่นเพียรของเฮานี่แหละเอาความขยันหมั่นเพียรของเฮาเลยเฮ็ดไปเลย
ครับ
คิดว่าเฮาอยากปลูกอีหยังว่าซั่นตามใจเฮาโลด
ครับ
เฮาอยากปลูกอันนั้นเลยว่าซั่นปลูกไปเลย
อืม
อันนั้นล่ะคือสิเฮามีสิมีความสุขบ่แม่นว่าเฮาสิไปมักอันนึงสิไปเฮ็ดอันนึงมันก็ไปบ่ได้ดอกพี่น้องคือเฮาเฮ็ดมักอันใดเฮาเฮ็ดอันนั้นล่ะ
ครับ อืม ครับ
อันนั้นล่ะที่มีเฮาที่มีความสุขที่แท้จริง
โอ
แล้วก็มีอ้ยู่มีกินบ่อึดบ่อยาก
ครับ
แล้วก็มีขาย
ครับ
มีอยู่มีใส่
โอ้ ความสุขนี่อยู่กับตัวเราเองติซั้นเนาะอ้ายเนาะ
นี่แหละครับ
เราบ่ต้องไปแล่นหาหม้องอื่นเลยเดะนี่
แม่น โอ้ยสิไปหาหยังหม่องไกลหม่องกวง คันเฮาสิไปเฮ็ดงาน
อา
อยู่กรุงเทพกรุงไทยไปเป็นลูกจ้างเขาลำบาก แล้วก็
ครับ
บ่มีความสุขดอกพี่น้องได้สิ ไปเฮ็ดงานให้เพิ่นเฮ็ดงานบ่ถูกใจเพิ่นก็ย้านเพิ่นด่าเพิ่นหยังว่าไป
ครับ
สู่เฮามาเฮ็ดเกษตรบ่ได้ดอกพี่น้องดีกว่า
อืม
ง่ายๆแบบสบายๆ
บานถ้าคนเราบ่มีทุนนะครับ เรา เราต้องเก็บทุนไว้หรือบ่เจียดเงินมาเฮ็ดหรือบ่ อันนี้จั่งซี้ก็ได้แม่นบ่ครับอ้าย
ได้เฮาที่ว่าบ่มีทุนเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปหน่อยๆซะเกินทีละเล็กทีละน้อืยไปอันไหนเฮามีเฮาเฮ็ดอันนั้นล่ะ
อ ม ครับ ครับ
เดี๋ยวเฮาก็มันก็ได้เองดอก
ครับ
แต่เกษตรทุใจนี่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ค่าด้วยกำปั้นด้วยลำแข้งลำมือเจ้าของนี่ล่ะค่อยๆเฮ็ดไป
อืม ครับผม
เดี๋ยวมันถึงได้เอง
อ่า นี่ครับเป็นบุคคลตัวอย่างนะครับ ที่ลงมือทำนะครับ ที่ได้ผลจริงนะครับเฮ็ดอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่า ผัดวันประกันพรุ่งนำนะครับ พี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดหน่อยได้หน่อยเฮ็ดหลายได้หลายแต่ว่า
แม่น ครับผม
อย่าหักโหมนะครับ แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดเอานั่นถูกต้องที่สุดเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับครับ
อ่าเป็นการจุดเริ่มต้นที่ค่อยๆเดิน
ครับ
เหมือนกับเพิ่นว่าค่อยๆเดินทีละก้าวเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเฮาค่อยๆเดินทีละก้าวล่ะกินข้าวทีละคำล่ะ
ครับ อืม ครับ
คือคำเพิ่นว่านั่นล่ะ
อ่า
ครับผม
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็คงจะขอจบไปซ้ำนี้นะครับ มีโอกาสเดี๋ยวบ่าวสลามมาอัปเดตให้ช่วงทุเรียนมันออกหน่วยนะครับแล้วสิมา พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับแล้วก็การอัปเดตนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจับจบไปซ้ำนี้นะครับด้วยขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามขอบคุณอ้ายครับพายางเลาะเบิ่งแล้วก็เป็น
สวัสดีครับ
วิทยาทานนะครับ เป็นแนวทางให้หลายๆคนที่กำลังมองหาสวนนะครับที่พื้นที่บ่หลายแล้วก็สามารถบริหารจัดการได้คือจังสวนไอสุดใจนะครับ เดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็เป็นเพจเพื่อให้พี่น้องได้ไปติดตามแบบเพิ่นอัปเดตอยู่ในสวนของเพิ่นตลอดนะครับพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้ากับบ่าวสลามทองเนตรนะครับเด้อ